คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2567 เนาะ มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง มีลาวพัฒนา ลาวพัฒนามาฝากต้อนพี่น้องคือเก่า ซึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยกับพี่น้อง FC เนาะ เพราะว่าเลขเด่นของผมก็หลุด ของ อ.ต้อมก็หลุด บ่เคยพ้อมันหลุดพร้อมกันจักเทื่อ นี่เป็นชุดงวดแรกที่ว่าหลุดพร้อมกัน สู้กันต่อตัวเฮาบัดนี้ หลุดก็คือหลุด ชุดพิเศษก็หลุด อ.ต้อมเลขเด่นก็หลุด ของผมเลขเด่นหลุด สู้กันต่อตัวบัดนี้ นักรบย่อมมีบาดแผล สิได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ฝนก็ตกบัดนี้ เอ้า ตกตั้งแต่หัวค่ำปานนี้ บ่ทันได้เซาอยู่ อ.ต้อม ประจำวันที่ 11 1067 เลขเด่น เด่น 3 กับ 4 เลยพี่น้อง 3 กับ 4 3 กับ 4 63 73 93 เลขชนกับของผมนี่ 04 64 74 84 54 แปดคู่คือเก่าพี่น้อง แปดคู่คือเก่า เน้นที่ 4 54 84 04 93 เรียบร้อย ออต้อมก็ตั้งแต่เปิดคลิปมานี่ก็ เพิ่งหลุดอีก4งวดเด้อพี่น้อง4งวดผมจดสถิติไว้อยู่ เลขประมาณเกือบ30งวดเพิ่งหลุด4งวดก็ถือว่าโอเคอยู่ เนาะ เรียบร้อยแคปหน้าจอเป็นแนวทาง สำหรับลาวพัฒนาของออต้อมประจำวันที่11ตุลาคม2567เด่น3กับ4เน้นไปที่4 6 3 6 4 7 3 7 4 9 3 8 4 0 4 5 4พี่น้อง นะ มาเบิ่งชุดพิเศษชุดพิเศษ ออต้อม34ออไก่แก้วออไก่แก้ว3 5เลขส้นเลข3สำหรับชุดพิเศษจะได้คนละ5คู่คนละ6คู่เด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นไปที่4ผมเน้นไปที่5จะได้6คู่เด้อพี่น้องชุดเต็มมันชุดเต็ม เอาออต้อมก็สิได้ 40 42 46 47 48 49 ชุดเต็มเด้อพี่น้อง ชุดเต็มจับมาคนละชุด 50 54 56 57 58 59 เรียบร้อย อ่ะ <coughs> เรียบร้อย อันนี้คือชุดเต็มของแต่ละอาจารย์เด้อพี่น้อง อาจารย์ต้อมถ้าชุดเต็มเพิ่นก็ ถ้าเพิ่นวิ่ง 4 ก็ชุดเต็มของเพิ่นเลย 4 นี่ ถ้าของผม ผมเด่น 5 ก็ชุดเต็ม 5 ผมก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าชุดเต็มเลยเด้ แต่ที่ผมให้ลงให้ไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าผมตัดออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ชุดเต็มก็สิเป็นแบบนี้แหละ ผมเลยมาลงให้พี่น้อง แคปหน้าจอเป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนา เอาให้เป็นแนวทางเลยพี่น้อง พี่น้องบ่มักที่ผมจับคู่ให้ก็หาเลือกจับคู่ในนี่แหละ เลขออกในนี่แหละ งวดนี้ผมจะเอาคืน ผมคัดมาแล้วเรียบร้อย เอาคลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยวันอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวผมสิเฮ็ดลงให้หมดเลย เดี๋ยวผมสิลงให้หมดเลย รัฐบาลไทย บ่ค่อยมีเวลาปานใด <coughs> เลิกงานมาตอนค่ำแล้วเนาะ <coughs> ไอ้ที่ลูกเต้าอีก เอา คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวได้ตัวใดเด็ดตัวใดดีจั่งว่ากันอีกเทื่อนึง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ